มนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่หวั่นหวยโดนเลื่อนยืนหยัดโชว์เลขเด็ดให้แฟนๆได้ลุ้นกันอย่างต่อเนื่อง จ๊ะอาสยามโพสต์คลิปสวนกระแสกับดราม่ารีวิวอาหาร ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
ทิพยประกันชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอูเอมมาและอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงยามเช้ากันหน่อย
ถูกต้องนะคะข่าวแรกเลยเอ็มว่าทำเอาหลายคนน้ำตาซึมเหมือนกัน
ฮะ
ปกติเนี่ยเราจะมีความหวังพี่อู๋ทุกวันที่
อืม
1 แล้วก็วันที่
อืม
16 แต่งานนี้เขาก็ได้เลื่อนออกไปนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองตอนแรกเป็น
อืม ครับ
1 เมษายน เลื่อนออกไปเป็น 2 พฤษภาคม แต่เมื่อวานเพิ่งมีประกาศข่าวว่าจะเลื่อนออกไปนานกว่านั้นก็คือ
โอ้
16 พฤษภาคมนะคะงานนี้
นี่ไง ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเป็นคล้ายๆกับรูปที่คนเขาเอามาแชร์เล่นกันนะฮะเขาบอกว่าเซียนไก่เนี่ยโดนกักตัว
ค่ะ
14 วันเซียนมวยก็เช่นกันส่วนเซียนหวยนั้นโดน
กักไปเลย
45 วันตอนนี้ขยายไปเป็น
ขยายไปอีกนะคะแต่งานนี้มีอีกหนึ่งท่านเลยศิลปินนะคะที่นอกจากเขาจะมีความสามารถด้านการร้องเพลงแล้วอีกหนึ่ง
60 วันละ ฮะ
skill ที่แม่นสุดๆคืออะไรไหมพี่อู๋คือการใบ้หวยนั่นเองค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งท่านนี้เลยนะคะคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะถึงแม้ว่ากองสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเลื่อนออกไปแต่เขาบอกว่าโอ้โหยังมีเลขเด็ดมั่นใจในตัวเขาได้แน่นอนนะคะงานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าซื้อไว้หลายชุดด้วยพร้อมบอกค่ะว่าถึงอย่างไรก็จะเก็บไว้จนกว่าผลจะออกนะคะซึ่งล่าสุดเองเขาก็ได้โพสต์บอกใบ้เหมือนกันนะว่าเลขเด็ดที่เขาซื้อคือเลขอะไรโดยเป็นเลขพศเกิดตัวเองหยิบปากกามาจดให้ดีๆเลยนะคะตัวอย่างคือ
อะไรฮะ โอ้ ฮะ อืม นั่นก็คือ
2507อันนี้แค่เลขเดียวนะเขาบอกว่ายังมีเลขอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่คอมเมนต์ขอให้พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่งวดถัดไปนั่นเอง
ครับ เนี่ยนะฮะรูปเมื่อกี้เนี่ยที่โพสต์โชว์ลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
ซูมกันตาแตกแล้วนะสำหรับชาวเน็ตทั้งหลายนะฮะ
ก็คือซูมกันตาแตกเหมือนกันอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะในการรับชมก็อย่างที่บอก
ครับ
16 พฤษภาคมเรามาลุ้นกันอีกรอบละกัน
นะก็เป็นคนที่ถูกหวยทุกงวดจริงๆใครฮะ
ค่ะ และอีกคนหนึ่งที่เล่นตลอดคือใครรู้ไหม พี่นุ่นวรนุช
เราก็เล่นไหมเหรอ
เราเองไม่ค่อย
เรานิดหน่อย
นิดหน่อยพี่นุ่นคือโพสต์ในอะไรนะ
แต่ขออย่างเดียวบนดินนะ บนดินนะ
บนดินอยู่แล้วพี่นุ่นโพสต์แล้วหลายคนก็เข้าไปถามว่าขอเลขบ้างเขาบอกอุบเอาไว้เขาไม่ยอมบอก
ฮะ แต่พี่มนต์สิทธิ์นี่คือเขาไม่กลัวเลขเคลื่อนเลยนะปกติเขาจะมีความเชื่อใช่ไหมว่าจะไม่เผยแพร่เลขที่เขาซื้อแต่คนนี้นี่คือเอาไปเถอะอยากซื้อตามก็ซื้อ
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัว ถูกต้องค่ะ ใช่ ก็คือบอกต่อกันไป
ถูกต้องนะครับอ่ะไปดูกันต่อสำหรับอีกหนึ่งสาวนะฮะคุณจ๊ะอาสยามนั่นเองนะฮะเธอคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกมาโพสต์คลิปนะฮะสวนกระแสดราม่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ดราม่าดาราโดนกันจุกๆทีเดียวเรื่องของการรีวิวอาหาร
ค่ะ อืม เนี่ยมีใครโดนบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังมีทางคุณอ้ำพัชราภาก็โดนคุณเนยโชติกาก็โดนนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวของคุณหมากปริญกับคุณคิมเบอร์รี่ก็โดนเหมือนกัน
ครับ ใช่คุณเอมมี่กลิ่นประทุมอะไรแบบนี้โดนกันทั่วหน้าจริงๆนะฮะเนื่องจากว่าในช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้เนี่ยคนที่เขาอาจจะอยู่แบบว่าชั้นแรงงานนะฮะคือเรื่องของเราของการจะไปหาของกินนี่มันลำบากยากเข็ญจริงๆแล้วดารามาโพสต์แบบนี้แล้วบางร้านเนี่ยเขาใช้โฟมด้วยโอ้โห
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง แล้วส่งให้ดาราเยอะเกินอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นกระแสดราม่าแต่อย่างที่บอกดาราก็ออกมาชี้แจงกันหลายคนแล้วนะคะว่า
ครับ
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมากกว่าที่ส่งมาก็ไม่ได้เงินรีวิวอะไรนะแล้วก็ของพวกนี้ถ้าเหลือเราก็ไปให้ที่บ้านทานกันได้เป็นทั้งครอบครัวเลย
อืม อืม ใช่ สำหรับเธอคนนี้ฮะคุณจ๊ะอาสยามเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะฮะชี้แจงประมาณว่าปกติเนี่ยสิ่งที่เธอได้รับมาก็คืออาหารจำนวนมากเนี่ยนะฮะก็มีการแบ่งปันให้กับคนอื่นตลอดไม่ว่าจะเป็นนี่พี่รปภ.ในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
พี่ที่กวาดถนนก็เคยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไม่เคยลงคลิปไงแต่พอมีดราม่าเรื่องนี้มาก็ขอออกมาโพสต์ซะหน่อยแล้วกันนะฮะเธอยังยืนยันแล้วก็ขอร้องทุกคนว่าอย่าดราม่าในสถานการณ์แบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวเองไม่ได้มีเจตนาจะโอ้อวดแต่อย่างใดนะครับจริงๆก็ต้องมองทั้งสองมุมนะในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยคนที่ทำร้านค้าแน่นอนต้องมีการปรับตัวเป็น
ค่ะ ค่ะ
ส่ง Delivery ด้วย
ก็ต้องให้ดาราช่วยโปรโมทเพราะอย่างที่บอกว่าดาราก็มี
ใช่
follower เยอะทำให้คนเห็นมากขึ้นมันก็เป็นเทคนิคทางการตลาดอันนี้ก็มองได้หลายมุมจริงๆค่ะ
คือทางร้านก็ได้ยอดขาย
ถูกต้อง
ทีนี้ก็แบ่งปันไปสู่พนักงานร้านเขาจะได้ไม่ต้องเลิกจ้าง
แล้วเดี๋ยวนี้ดาราก็คือเหมือนไม่ได้คิดค่ารีวิวปกติแล้วโพสต์นึงนะดาราดังๆเนี่ย
ครับ หลักหมื่นนะหลักแสนด้วยนะ
โอ้ยหลักแสนนะบอกเลยแต่ตอนนี้ก็เลยถือว่าเป็นการช่วยกัน
ครับ
ไปต่อดีกว่านะคะสำหรับคนโสดงานนี้ตายเอ็มบอกเลยไม่รอดเอ็มเองดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอะไรจะหวานกันขนาดนี้นะคะยิ่งช่วงกักตัวสำหรับดาราสาวคนนี้เลยคุณยิปซีคีรติเห็นว่าเป็นเรียกว่าขวัญใจของคนข้างๆเหมือนกันคุณอู๋เขาบอกว่าชอบมากเลยคนนี้นะคะ
ตายอย่างสงบศพสีชมพู <laughs> ฮะ อันนี้ นิโคลัสเขากำลังคุกเข่าหาอะไรฮะเศษเหรียญหรือเปล่านะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เขาคุกเข่านะคะพร้อมมอบช่อดอกไม้แล้วก็สวมกอดกันอย่างมีความสุขนะคะพร้อมกับข้อความด้วยเขาบอกว่า
โอ้โห
thank you for making me feel this way since day one
ขอคำแปลด้วยฮะ
ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน
ขอบคุณมากฮะ
ซึ่งงานนี้นะคะก็มีเพื่อนพ้องนะคะรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์หัวใจรัวๆเลยแต่งานนี้ก็ทำเอาหลายคนอดสงสัยเพราะว่าการคุกเข่ามันคืออะไร
ปกติจะใช้ใน2กรณี
คือ
ผูกเชือกรองเท้าแล้วก็ขอแต่งงาน
<laughs> ไม่แน่นะก็เป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนอันนี้คู่นี้เขาก็มีการมั่นหมายกันไปแบบเงียบๆแฟนๆก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นการขอแต่งงานแต่จะยังไงเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีเพราะตอนนี้เขายังไม่บอกเราอาจจะขออุบไว้ก่อนก็ได้นะเพราะคู่นี้เขาชอบทำเซอร์ไพรส์
ใช่คุณนิโคลัสนี่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟใช่ไหมแล้วก็ไป
ถูกต้องเป็นบาริสต้าหนุ่มใช่ไหม
ปิ๊งรักกันที่ร้านนะฮะ
ทุกวันนี้เอ็มก็เดินเข้ากาแฟเดินเข้าร้าน
ไม่เห็นเจอบาริสต้า
ไม่เห็นทักเลยไม่มีใครทักเลย
ทรงนี้เลยเหรอ
เจอแต่เขาไม่ได้ทักเราค่ะเขาไม่ได้สนใจ
อ๋อโอเค สมัยนี้เราต้องทักเขาก่อนบ้าง
ไฮ
อ่ะไปกันที่คุณใบเตยอาสยามกันบ้างดีกว่านะฮะคนนี้ก็ยังคงขอทำความดีนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการไลฟ์สดเพื่อขายของแบรนด์เนมซึ่งเป็นของใช้เธอเองนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มอบเงินใช่ไหมแล้วก็มอบเงินให้กับ
เป็นการเหมือนแบบว่าเอาเงินที่ขายได้เนี่ยก็มาทำการมอบให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆนะครับผมก็ล่าสุดนี้เพิ่งจะโอนเงินส่วนหนึ่งนะฮะจากการไลฟ์สดขายของแบรนด์เนมเนี่ยเป็นมูลค่ารวม
ช่วยเหลือ ค่ะ ค่ะ โอ้
200,000 บาทนะฮะ
ไม่น้อยนะเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ย
อันนี้ที่เห็น 100,000นี่ก็คือที่ละแสน
ค่ะ
นะครับให้กับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแล้วก็มูลนิธิโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับโดยมีข้อความขอบคุณแฟนๆที่มาอุดหนุนซื้อเนี่ยด้านหลังนี่ก็คือเป็นของของเธอเองที่ขายนะฮะคือเยอะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหแน่นมากนะแน่นมากค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับใบเตยบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยกันอุดหนุนกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองของเตยมากๆนะคะใบเตยได้ร่วมบริจาคเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการไลฟ์ในเพจใบเตยอาสยามนะครับให้กับ2สถานที่ก็คือโรงพยาบาลที่ผมบอกไปแล้วก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงผู้ป่วยของ2โรงพยาบาลแล้วก็ประชาชนคนไทยนะฮะที่ตอนนี้กำลังต่อสู้กับโรคร้ายนี้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่ายอดวิวสูงเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะตั้งแต่ไลฟ์สดมา
ถูกต้อง
การไลฟ์ขายของนี่คือยอดวิวกระหน่ำแบบเยอะมาก
ก่อนหน้านี้ก็มีคุณเกรซกาญจน์เกล้าแล้วก็คุณแกรนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ออกมาช่วย
ครับ
ไปต่อดีกว่าสำหรับคนนี้เขาเป็นแบบชาวฮิปฮอปพี่เจเจตรินงานนี้ก็มอบเหมือนกันนะคะชุด
โอ้
PPE ให้กับด่านหน้าของพวกเรานะคะก็มอบถึง100ชุดกันเลยทีเดียวนะคะและหลายคนก็โฟกัสว่าเอ๊ะทำไมผู้ที่ส่งมอบหน้าตาดีกันจังเลย
ฮะ โอ้โห เขาคัดมา
<laughs> เขาคัดมานะคะก็
จะได้มาออกกล้องจะได้ดูดี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นการแซวเล่นนั่นเองนะคะล่าสุดเจมีดีค่ะภายใต้การดูแลของพี่เจเจตรินนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลเจ้าหน้าที่ที่เสียสละทุกคนนั่นเองนะคะ
ครับครับ อืม ฮะ
โดยงานนี้ค่ะพี่เจก็ตั้งใจเลยมอบชุด PPE นะคะให้กับนี่แหละศูนย์กู้ชีพนเรนทรนะคะหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลราชวิถีนั่นเองก็ส่งกำลังใจและกันให้กับทุกคนที่ประสบภัยแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับโควิด
ครับ
-19 นั่นเอง
โอ้โหแต่บ้านพี่เจสวยมากนะเมื่อกี้ดูในรูป
คุณก็ยังไม่จบนะกับเรื่องบ้านของพี่เจเป็นบ้านในฝันของหลายคนแหละเอ็มเชื่อ
ไม่ จริงเป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำมีพื้นที่ตรงกลางแล้วก็มีห้องแอร์เปิดให้รถ
ถูกต้อง
พี่เจนี่เขาเป็นสาวกรถกบไงปอร์เช่
ใช่
นะครับอ่ะค่ำคืนนี้ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวุ่นรักนักข่าวยังคงมาราธอนกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ มาราธอนกันมาสุดท้ายแล้วคืนนี้ก็จะเป็นตอนที่15แล้วก็16แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะได้ชมพร้อมกันแล้วเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันไปคอมเมนต์กันในเพจของ PPTV HD บันเทิงว่าอยากจะชมต่อก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
22 เมษายนชมกันต่อในตอนที่ 17 ส่วนวันนี้คือไคลแม็กซ์แล้วนะเพราะว่าเขารู้แล้วแหละว่าตัวเขาเองเนี่ยมีแฝดจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้ติดตามนะคะ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ
ถูกต้องแล้ววันนี้ไม่ทักเลยเหรอว่าชุดเอ็มสวยเป็นพิเศษพี่อู๋
จริงๆก็สวยทุกวันแต่วันนี้สวยเป็นพิเศษก็ได้
พูดจาดีนะต้องขอบคุณชุดนะคะจาก
ฮะ
Avery Brand ด้วยค่ะ
ครับและที่สำคัญขอบคุณทิพยประกันชีวิตด้วยนะฮะวันนี้อูเอมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ